อ่ะสมมติอกหัก
อืม
มีปรึกษากันนะมีอะไรอย่างนี้กันไหม
อกหักอะฮะ
อกหักไม่ค่อยอะค่ะมันเหมือนแบบ
ไม่ไม่เคยอกหักค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไม่มันเหมือนแบบเวลาแต่
คืออย่างนี้ครับคือน้องหญิงเขาไม่เคยอกหักนะฮะเคยแต่อกแบน
ฮะ อยู่ดีๆก็ว่าน้องตัวเองอย่างนั้นอีก
เอออยู่ดีเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเมื่อกี้ยังจะขายอยู่เลย
จะขายออกอยู่แล้ว
เอาอะไร
เมื่อกี้ยังจะขายอยู่
จะขายออกอยู่แล้ว
ถอนคำพูดครับ
อกใหญ่มากบอกเลย
สวัสดีค่ะพบกับกาละแมในช่วงมุมมองแห่งรักนะคะวันนี้พาทีมงานชูรักชูรสและก็บริษัท ว็อชด็อก มาที่นี่เลยค่ะร้านโอโมนะคะในนี่เลยโรงแรม เอส ซี Park โอ้โหร้านขายเฟอร์นิเจอร์สวยเก๋ไก๋มากทีเดียวแต่วันนี้เนี่ยพามานั่งแบบโอ้โหที่สบายๆแบบนี้ก็ต้องเชิญคนสบายๆสนุกสนานมาคุยกับเรานะคะเชิญสองสีพี่น้องใครพี่ใครน้องกันคะเนี่ยแยกกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกเลยคุณกุ้งและคุณหญิงสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
โอ้โห คน
แยกถูกไหมคะ
คุณพี่สวัสดีค่ะเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่จริงๆคนนี้ค่ะพี่
ทุกคนแบบว่าหลายคนไม่เคยรู้เลยว่าในครอบครัวไรวินเนี่ยแบบมีสามคนใช่ไหม
มีสี่ค่ะ
สี่คน
สี่คนครับ
ใช่ค่ะ
สี่คนมีเริ่มคนแรกคนโตคือ
ผม
กุ้ง
พี่เป็นแต่ต้องเรียกพี่เลยสินะ
ครับว่าไม่
<laughs>
ออกโรงพี่เลย
หรอกครับ ไม่หรอกครับ
อายุเท่าไหร่ละบอกเขาสิ
พี่ เออจริงๆแล้วเท่าไหร่
ก็ปีนี้เพิ่งสิบแปดนะครับ
<laughs> อือหือ
โกหกออกทีวีนะคะคุณ
<laughs>
เท่าไหร่คะ
ก็ย่างย่าง
ไม่ยอมบอก
ยากจนไหมแล้ว
ย่างจนไหม้แล้วครับไม่อยากบอกครับ
สามสิบอ่ะ
ประมาณสามสิบแล้วค่ะใกล้แล้ว
อ่าใช่
ครับ
ค่ะ
ไหม
ใกล้แล้วฮะ
คือคนโตคือ
คนโตคือพี่กุ้ง
พี่กุ้งเลย
แล้วก็เก๋
พี่เก๋
คือคนที่แต่งงานค่ะแล้วก็
แต่งงานไป
ฮะ
หญิง
อ่าหญิง
แล้วก็น้องคนเล็กคือท็อป
อ๋อ
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่เวลาไปไหนกันใครจะคิดว่าเป็นคนโต
ค่ะ เขาจะเรียงว่าเป็นเก๋เพราะว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว
อ๋อพี่เก๋ก่อนแต่งก่อน ต้องเป็นคนโต
ครับผม
ใช่ค่ะเป็นคน
แน่นอน
ใช่
โต
อ่า
เสร็จปุ๊บเป็นไอ้ท็อป <laughs> น้องท็อปคนเล็ก
ไม่ต้อง
คนคน
ไม่ต้องมาโม้เลยมันคนสองครับ
ไม่จริงน้องท็อปก่อนไม่ถ้ามีท็อปเนี่ยจะเห็นว่าท็อปเพราะท็อป
เห็นข้อเปรียบเทียบอีกชัดเจน
ใช่เพราะว่าท็อปเขาจะเป็นคนที่สูงเขาจะสูงร้อยแปดสิบ
ใช่
อ๋อ
กว่าน้องชายตัวใหญ่ล่ำใช่ค่ะ
ก็คิดว่าต้องเป็นพี่
อ่า
อ่าแล้วตามมา
แล้วส่วน ตามมาด้วยหญิง
อ๋อเธอก็เสมอตัว
ใช่เสมอตัว
ไม่ไม่เสียไม่อะไร
ใช่
ไม่เหมือนผม
แต่คนนี้กลายเป็น
กำไร
เล็กสุด
เล็กสุดเลยคนนี้
นี่
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
แล้วเขาจะภูมิใจภูมิใจมากดีใจมากว่าแบบว่าอุ๊ยเขาหน้าเด็กอะไรเงี้
อ่าประมาณ
เออ
ยเอออ๋อ
นี้ครับ
เออ
ผมพี่ครับแต่หน้านี่แบบว่ายิ้มมากเลย <laughs> ใช่
เนาะแล้วเวลายิ้มก็มองไม่เห็นลูกตากันอีกทั้งสองคนก็ได้เล่นละครแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเล่นเป็นเพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอก
ค่ะ
ครับ
จะต้องเป็นอยู่คนอยู่แวดล้อมพระเอกนะ
อ่า
ฮะ
ถามจริงเหอะเราแบบว่าอยากบ้างไหมเมื่อไหร่จะเขียนให้ฉันเป็นนางเอกเมื่อไหร่จะเขียนให้ฉันเป็นแบบพระเอกแบบแนวตีอ้วนอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยเออมีไหม
มันก็มีอยู่แล้วอะฮะคืออย่างบางอย่างเนี่ยอย่างผมจะคิดเฮ้ยจริงๆคนเราเนี่ยในชีวิตของคนจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีใครที่แบบโอ้โห
ฮะ
perfect หน้าตาดีทุกคน
อ่า
ถูกไหมฮะจริงๆผมอยากจะเล่นหนังที่แบบว่าอยากได้คนไม่หล่อมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออเป็น before
อืม
คือ
กับ after
ใช่ไม่ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าชีวิตคนเราเนี่ยคือมันมันไม่มีใครที่แบบว่า
คือให้อิงกับ
perfect ไปหมด
อ่าใช่ไหมฮะ
ให้อิงกับชีวิตจริงมากกว่า
เอ
ใช่
แต่
อ
อะไรเงี้ย
ว่าอย่างหญิงเนี่ยหญิงจะ happy กับการที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าพระเอกนางเอกบางทีเราดูแล้วแบบทำไมอะทำไมอย่างนี้ทำไมโง่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีนางเอกพูดไม่ได้ต้องออกไปทางเพื่อน
ใช่คือแบบ
เพื่อนต้องพูดแทนฉันหน่อย
อืม
ใช่คือ character เราก็ไม่ใช่นางเอกอยู่แล้วจะไปเล่นนางเอกนี่คงอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ใช่ อือฮึ
เออก็แนวนี้
happy อยู่แล้ว
คือเขาไม่ได้เป็นนางเอกไงฮะ
ไง
อ่า
character เขาไม่เหมาะแต่ผมเหมาะครับ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
หัวใจต้องใหญ่มากด้วยอะค่ะเพราะถ้าคุณจะแทรกเข้าไปในหัวใจเขาคงระเบิดอะค่ะคุณคะ
ครับผม ไม่เป็นไรครับแต่ผมก็เคยแทรกตัวเขามาแล้วแน่
โอ้โห
เอ๊ะพูดเข้ารายการพอดีเลย
เอ๊ะยังไงเนี่ย
รู้ว่ารายการนี้ออกดึกคุณเริ่มเข้าแนวนี้ดิฉันยังไม่ถึงคำถามนั้นเลยนะคะคุณ คุณค่ะเป็นพี่น้องกันมาก็หลายปีแล้วอะนะ
ครับ
ค่ะ
เออเป็นตั้งแต่เกิด
อ๋อ
ก็เป็น
ครับพี่
ค่ะ หวงกันบ้างไหมเออใครหวงใครกันมากกว่ากันเพราะพี่ก็หน้าตาดีขนาดนี้น้องก็สวยเซ็กซี่เร้าใจซะขนาดนั้นใช่ไหม
หวงกันบ้างไหม อืม
มันต้องมีความหวงกันบ้างมีบ้างไหมใคร
ถ้าเป็นถ้าเป็นหญิงหญิงไม่ห่วงเขานะ
เขาไม่เคยห่วงผมเลยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ห่วงผม
ไปสักทีเถอะพี่
อ๋อก็เอาเถอะไปเถอะก็คือจะห่วงมากกว่าค่ะว่าแบบคบกับคนนี้แล้วจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ จะโดนหลอกไหมอะไรอย่างนี้ห่วงไหม
ใช่จะโดนหลอกไหมจะไปหลอกเขาไหม
อ๋อ
ไม่
ห่วงอย่างหลังมากกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะหลอกแล้วเขาจับได้ไหม
อ๋อก็เป็นอย่างนั้น เอ
ค่ะ
เป็นคนซื่อไงครับเป็นคนซื่อ
อ พี่เนี่ยเหรอคะเป็นคนซื่อ
ครับ
โดนหลอกประจำ
ครับ
โอ้โหน้ำตาเริ่มหยดแผลๆนะคะคุณแล้วคุณเราห่วงน้องไหมคะ
เรื่องห่วงน้องครับ
เออมีไหม
ก็ขึ้นชื่อในหมู่เพื่อนๆนะครับ
จริงเหรอ
ครับ
เออ
ทำไมอ่ะห่วงยังไงอย่างเช่นอย่างเช่นอ่าต้องยกตัวอย่าง
ก็ห่วงนะฮะ อย่างเช่นเพื่อนผมจะคุยกับน้องผมบางทีน้องผมก็คุยกับคนอื่นอยู่
อ่าอ่าอ่า
เพื่อนผมจะมาสะกิดปุ๊บ
เอ๊ะ
แตะปุ๊บเข้ามือเข้ามาปุ๊บสายตาเหยี่ยวของเราพญาเหยี่ยว
เอ๊ะ อ่า ซึ่งที่ตาเราก็เลวเรียวเล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับคือมันเป็นการพรางตัวไงครับเราเป็นคนสายตาดีมากฮะมุมกว้างหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราเห็นหมด
แต่ทำเป็นตาเล็กซะอย่างนั้น
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรามองอะไร
คือกว้างแต่ร้อยแปดสิบองศาแต่ทางบนนี่ไม่ได้นะ
<laughs> ทางบนนี้เห็นเท่านี้
ดูทางกว้างได้
ทางกว้างได้
พอเห็นเพื่อนสะกิดน้องปุ๊บ
ครับเข้าไปดึงแขนออกมาเลยครับ
มาไง นี่
เฮ้ยวันหลังเรียกแต่ชื่อเดี๋ยวน้องก็หันแล้วเว้ย
แน่ อ่
อ่า
เออ
าไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัว
ไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
มีการแบบ
โอ้โห
ทำนองนี้
คุยไกลๆไม่ต้องคุยใกล้ๆน้องกูได้ยิน
อ๋อ
เออ
พูดเสียงดังหน่อยก็ได้
นี่
น้องกูหูไม่ตึงนะเว้ย
เออนี่
อย่างนี้เลย
เปลี่ยนฟอร์มมาเลย
ครับผม
ค่ะ
ขนาดนั้นอย่างนี้แล้วแบบยังไงอะใครจะฝ่าด่านคุณได้แล้วจะมาจีบน้องคุณทำยังไงอะ
โอ้ยคนใหญ่ฝ่าด่านผมมาเยอะแยะ
แอะ
น้องผมเล่นน่ารักออกขนาดนี้ใช่ไหมฮะการศึกษาก็ดี
แน่ ใช่ไหม
โอ้โห
พูดจาก็ไพเราะมารยาทก็งาม
เออ
พูดเองหัวเราะเอง
เอาตังค์มาด้วยเลย
พูดจาก็ไพเราะหน้าตาก็ดีเออนะ
เออ เออ ก็คล้ายๆกับคุณกาละแมไงครับ
อะไรคะคุณ
ใช่ไหมฮะก็คือไปในเทรนเดียวกันต้องระวัง
ถ้าสมมติว่าในเรื่องความรักมีการแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนะอย่างเช่นว่าอ่ะสมมติอกหัก
อืม
มีปรึกษากันนะ มีปลอบใจกันไหมมีอะไรอย่างนี้กันไหม
อืม
อกหักอะฮะ
อกหักไม่ค่อยอะค่ะมันเหมือนแบบ
ไม่ไม่เคยอกหักกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไม่มันเหมือนแบบเวลาอก
คืออย่างนี้ครับคือน้องหญิงเขาไม่เคยอกหักนะฮะเคยแต่อกแบน
อ่า อยู่ดีๆก็ว่าน้องตัวเองซะอย่างนั้นอีก
เออ อยู่ดิเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเมื่อกี้ยังจะขายอยู่เลย
จะขายออกอยู่แล้วเมื่อกี้บิว
เอาเอาลืมลืม
เมื่อกี้ยังจะ
จะขายออกอยู่
ลืม
ขายอยู่
แล้ว
ถอนคำพูดครับ
อกใหญ่มากออกเลย
อึมมาเลยหึม
เออ
โอ้โหเอาว่าไป
เออ
เลยถามเรื่องอะไรลืมแล้ว
อกหัก
อ๋ออกหัก
อกหัก
อกหักเรื่องเล็กอกเล็กสิเรื่องใหญ่
ใหญ่ใช
ถูกต้อง
เด้
่
ไม่คือเวลาอกหักเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บไว้เองมากกว่าจะไม่ค่อยอยากให้คนอื่นรู้เหมือนจะแบบ
อ่า อ่าอ่า
ปิดไว้ก่อนจนเราแบบแข็งแรงเมื่อไหร่ค่อย
ไม่หรอกครับเขากลัว
ค่อยเล่า
บอกใช่ค่ะ
ปัญหาคือเขากลัวโดนสมน้ำหน้าไงฮะ
กลัวซ้ำมาสิกลัวพี่
เออประมาณ
ไม่
ซ้ำ
อย่างเงี้ย
จริงอ่ะไม่จริงไม่จริง
มาสิ เราเปิดโอกาสให้คุณแบบว่าเผาซึ่งกันและกัน
อืม
เออคุณมีเรื่องอะไรที่แบบว่าพี่ฉันเนี่ยทำเรื่องมาขนาดเนี้ยมันควรจะต้องบอกกล่าวสาธารณชนบ้างแล้วหรือว่าคุณพี่คิดว่าคุณน้องเนี่ยมันอะไรมันมีเรื่องอะไรที่แบบแหมมันน่าเผาซะเหลือเกิน
ส่วนใหญ่น้องไม่ค่อยมีหรอกมีแต่พี่
อะแดออกตัวเอียดเลย
อ่าจริง
เออจริงๆมันเป็นคนรักษาฟอร์มไงฮะ
มันเป็นคนมันค่ะ
ๆอ๋อ
ครับ
มัน
เริ่มเริ่มเป็นภาษาบ้านอีกแล้วค่ะ
คือน้องสาวผมเนี่ยครับ ครับผม
ค่ะ
คือน้องหญิงเนี่ยเป็นคนรักษาฟอร์มอะนะครับ
เหรอโอ้ยฟอร์มจัดมาก
ครับผมเวลาเวลาแบบว่ามีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ยส่วนมากก็จะเงียบๆที่ถูไถๆทำเป็นแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่แล้วก็จะถูๆไถๆไปไม่บอก ไม่เออใช่
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะไม่ค่อยรู้แต่พี่กุ้งนี่เยอะค่ะ
อ เหรอเหรอ
แต่อย่างผมนี่คือผมว่าแบบบางที
เป็นคนเปิดเผย
อ่า
เปิดเผยใช่
อ่าเขาจะ
ไม่ค่อยปิดบัง
เขาจะไม่อายในแบบว่าความผิดพลาดของเขาแล้วเขาก็จะชอบทำอะไรแบบว่าหลุดหลุดออกมาแบบ
ยิ่งภูมิใจนำเสนอใหญ่เลย
ไม่
ถูกต้อง
ใช่ไหม
หรอกมันจริงๆ
ไม่มันไม่ต้องบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันน่าอายอะค่ะ
เออคือเราไม่รู้ว่าเฮ้ย
ใช่เขาไม่รู้ว่าไอ้นี่
มันมันควรต้องเก็บเอาไว้นะอาการแบบเนี้ย
อย่างเช่นอย่างอย่างเช่น
อย่าเออมันต้องมีตัวอย่าง
ก็เขาก็ไปตอนนั้นเมื่อก่อนที่บ้านจะทำธุรกิจอาหารเขาก็จะไป รถโชว์เรื่องอาหารที่ต่างประเทศ
ไปตาม อ๋อต่างประเทศเลย
ครับผม
ใช่ค่ะเขาก็จะมีหลายคนคือเป็นคนไทยหลายบริษัทไปที่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งรถทัวร์ไปแล้ววันนั้นแบบเอาเอาเอาเรื่องเอาเอาเรื่องอากาศกันดีกว่า
ค่ะ
ไปฝรั่งเศสใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไปฝรั่งเศสปุ๊บอากาศก็หนาว
ฝรั่งเศสฮะ
อ่า
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปแกแกมาเร็วมาเร็วเนี่ยเนี่ยดูดิ หายใจว่าเป็นไอ
อ๋อแสดงให้ทุกคนดูกันใหญ่
ใช่ คือแบบน้องสาวกับพี่ชายโอ้ยไอมากเลยอายอาย
อายมาก
เอาก็
คนก็แบบ คือเขาคนอื่นเขาก็ชินกันอยู่แล้วว่า
มันเป็นไออ่ะ
เออ
เออหายใจอากาศหนาว
แต่นี่คือตื่นตระหนกมากเกินเหตุไอ้ท็อปไว้แล้วเว้ยมีอากาศหูไอออกจากปากแล้วเว้ย
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่
ออกออกกันใหญ่เลย
ใช่ทั้งนั้นที่น้องชายกับพี่สาวเขาก็รู้อยู่แล้วอยู่เมืองนอก
เออ
รู้อยู่แล้ว
เออ
ก็ไม่เห็นมีอะไรก็แค่มันมีไออ่ะก็แปลกดี
เนี่ย เออก็เรียก
ว่าเออเฮ้ยทำไมมันมีไอ
ไม่ตื่นเต้นกว่านี้เยอะ
แหมคุณขา
โมโห
นอกเหนือจากคุณจะเมาส์กันเองแล้วเนี่ยแค่นี้มันยังไม่มันพอค่ะเพราะว่ามีคนมาร่วมเมาส์กับคุณเอก
นะฮะ
ใช่ค่ะคุณ
ใครครับ
ดูค่ะติดตามดูค่ะ
แต่เขาเป็นคนที่ขี้โกงหน่อยนะก็คือต้องขี้โกงน้องน้องน้องหน่อยอย่างเช่นลูกชิ้นใช่ไหมลูกหนึ่งใช่ไหมเขาต้องเอ่อหั่นขึ้นมาหั่นขึ้นมาสี่ชิ้นใช่ไหมมีพี่น้องเอ่อชนวนสามคนใช่ไหมเขาก็หั่นเป็นสี่ชิ้นสี่ชิ้นเสร็จแล้วเขาก็ต้องคนหนึ่งคนหนึ่งสามชิ้นแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามสามชิ้นเหลือชิ้นหนึ่งใช่ไหมเขาต้องไม่เสียสละเขาต้องให้หั่นเป็นสามชิ้น อ่าไม่ไม่มีเสียสละให้น้องหรืออะไร ค่อนข้างเป็นฉลาดเอาตัวรอดน้องหญิงน้องหญิงเป็นคนที่ เออเขาเป็นคนที่เด็กที่เป็นคนฉลาดมากมาก
อ่าสวยนะ
อืม
ค่อนข้างขี้เหนียวเขาเป็นคนที่รู้จักใช้เงินเสร็จแล้วใช้เงินบาทหนึ่งบาทหนึ่งเขาต้องจดวันนี้ซื้อไปโรงเรียนแล้วซื้อยางรถเอ่อบาทหนึ่ง
คิดดูซื้อยางรถแล้วอะตอนไปโรงเรียน
เอ่อซื้อลูกอมเท่าไหร่ก็ต้องจดลงต้อง
ยางลบ
อ้าวแม่เมาส์มา
โอ้โห
แม่เมาส์มาเรื่องผ่าลูกชิ้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นมีหนึ่งลูกผ่าเป็นสี่
ไม่ตอนต้องเล่าไม้หนึ่งมีสี่ลูก
สี่ลูก
พี่น้องสี่สามคนกินละคนละลูกเหลืออีกลูกเดียวตัวปัญหาอ่ะถ้าเป็นพี่
อ่า อ่า
อ่า
แม่จะแบ่งให้น้องไหมคะ
อุ้ยฉันกินตั้งแต่สี่ลูกแรกเลย ฉันกินทีเดียวรวดแล้วแล้วบอกว่ามันตกอย่ากินเลยสกปรกเลยพี่กินเอง
เสียสละ
เออ
แปลว่าอันนี้อันนี้มีจรรยาบรรณกว่า
แบ่ง
ครับแบ่ง
แบ่งเป็นซอยอีก
ครับผม
ใช่ค่ะ
ลูกหนึ่งอีก
ใช่
ซอยเข้าไปอีก
ครับผม
โอ้โห
ฮะซอยให้มันถี่เข้าไว้ครับผม
กินเข้าไปให้แหย่พยาธิเหรอคะคุณแม
ครับก็
่
ไปกระตุ้นการทำงานของมันไงฮะ
เออให้น้ำย่อยผลิตเอนไซม์ออกมา
ประมาณอย่างเงี้ยฮะ
กลัวเสียเปรียบอ่า
อ่า นี่คุณเขียมเรื่องกินกับน้องๆอันนี้นี่เขียมเรื่องใช้เงินเลย
ไม่แต่ใช้เงินก็แหมครูก็บอกตั้งแต่เด็กๆนะคะว่า
ต้องประหยัด
ใช่ค่ะว่าแบบเนี่ยน่าจะทำบันทึกไว้นะอะไรอย่างเงี้ยก็มีมันก็จดว่าวันนี้ซื้ออะไรบ้างใช้อะไรบ้างตามธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าเป็นอย่างงี้แล้วทุกวันนี้อ่ะแบบถ้าสมมติมีการยืมเงินกันไหมหยิบเงินยืมเงินระหว่างพี่น้องมีไหม
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่
อันนี้เรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องปกติ
ธรรมดามากๆครับเป็นเรื่องปกติมากครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใครยืมใครมากกว่ากันเอ
ก็จะผัดกัน
อ
ผัดกันค่ะแล้ว
นะฮะ
เหรอ
แต่
หักลบกบหนี้กันไป
มีบ้างค่ะบางทีก็ลืมลืมกันไปบางทีแบบ
ส่วน
อย่างคุณนี่ลืมด้วยเหรอ
คือเขาไม่ลืมครับ
เออ
แต่ผมมาลืม
ถ้าหญิงยืมเขาอะหญิงลืม
อ๋อแน่นอนไอ้พวกคนเป็นลูกหนี้มักจะลืมเสมอว่าเป็นหนี้ใครแต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้นี่จดไว้จดไหม
ใช่ค่ะ จริงเมื่อก่อนก็จดแต่เดี๋ยวนี้ไม่จดแล้วเดี๋ยวนี้มัน
เออนี้
แต่จำ
ใช่ค่ะแต่จำ
แต่จำ
แต่จำ
ได้อะค่ะ
จำแม่นครับ
จำได้
ทวงไหมมีการทวงไหม
ทวงครับ
ทวงไงน้อง
ทวง เฮ้ย สองร้อยบาทเลยไม่ทอนเลยนะเว้ย
สองร้อย
ใช่บางทีเงินทอนอะไรอย่างเงี้ยอย่า
เงินทอน
เออ
ว่าเลยตัวเองก็เหมือนกันเฮ้ยยังไม่ได้ทอนยังไม่ได้ทอน
อ่า
ใช่ยืมก็ส่วนยืมให้ก็ส่วนให้
ได้
ใช่ไม่เกี่ยว
ค่ะ
ใช่ไหม
กันครับ
ใช่
เอามารายการชูรักชูรสทั้งทีอย่างนี้แล้วเนี่ยรายการนี้ก็ขึ้นชื่อเลยค่ะคุณ
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับเพศเพิศอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
อืมชอบค่ะ
ใน
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ความจริงดูทุกพฤหัส
ดูเป็นประจำครับรายการนี้
อ่าใช่ไหมตอบปัญหาได้หมดแล้วสิ
ประเทืองปัญญาฮะ โอ้ยผมนี่เก่งกว่านายแพทย์
ใช่ไหมพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดนี่ดูเด็กไปเลย
ไม่ใช่คือมันคนละแนว
คุณนี่ได้หมด เป็นแนว sexpert
ไม่ใช่ครับคือของผมกำลังเป็นวัย
แทน expert
ค้นหา
อยากรู้อยากเห็น
นะ
โอ้โ
กำลังเจริญ
อืม
ห
เติบโตครับ
นี่รู้ไปหมดแล้วล่ะทุกอย่างแล้วคุณเนี่ย
<laughs>
ถ้ารู้กันขนาดนี้มีการแบบว่าสอนน้องไหมหรือว่าอะไรเงี้ยในเรื่องเกี่ยวกับเล่ห์เหลี่ยมผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยมีได้ได้
<coughs>
จริงๆแล้วเรื่องเล่ห์เหลี่ยมผู้ชายเนี่ย มันอย่างที่เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมารยาร้อยแปดเล่มเกวียนแต่ผมว่าผู้ชายก็ไม่แพ้กันครับ
อ่า อืม
อืม
เพราะเราเป็นผู้ชายเรารู้ดีนี่ว่าเวลาที่แบบว่านะเราอยากจะได้อะไรหรือทำอะไรเราก็ควรจะต้องทำตัวยังไง
ใช่ไหม อืมอืม พูดยังไง
อ่าพูดยังไงอะไรยังไงและบางทีแบบว่าคือแค่เริ่มจากแผนหนึ่งก่อนมันมาจีบน้องเราไม้นี้เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นแผนสอง
ใช่ไหม ทำตัวยังไง อ๋อมีแผน
เดี๋ยวมันต้องเป็นแผน
ก็
A B C เรียงไว้เลย
อ่าไล่ไปเลย
เออ
แรกๆก็จะต้องมาแบบระดับเด็กอนุบาลก่อนเอาน่ารักกันก่อนไม่มีอะไร
เออ เออ
อืมอืม
ใส น่ารัก
<chuckles>
เนี่ยกูทำมาแล้วมึง <laughs> เอ
<laughs> มันก็เคยใช้แผนนี้เดี๋ยวต่อ
อ่า
อประมาณนี้
ไปแผน B จะเริ่มขึ้นก็หลอกกันมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะอืม
อ่าใช่ฮะ ครับผมมันก็เป็น pattern จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะเตือนหนีมากกว่า
ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้มากกว่า
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเชื่อไหมเราเชื่อไหม
ก็เชื่อนะคะแต่ก็แล้วแต่ว่าบางเรื่องมันก็ไร้สาระเกินไปบางทีก็จะระแวงไว้ก่อนไงคะ
เออ
เราก็อื้อหือ
อย่างบางทีก็มาบอกผมว่าโอ้ยไร้สาระ
อื
เออเขาไม่เป็นคนอย่างนั้นหรอก
ม
เออ
ใช่
เออ
เออ
ไม่แต่ว่าบางคนคือเราศึกษาเขาเองเราใกล้ชิดกับเขาเราจะรู้ค่ะว่าเป็นหรือไม่เป็น
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่นี่เขาก็ต้องแบบแง่ลบไว้ก่อนเลย
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
ไม่คือพวกนั้นคือมันอยู่กับเธอวันหนึ่งมันไม่กี่ชั่วโมงมันก็แกล้งแอปเอาไว้
อ่า อ่าใช่ไหมแอปไว้แอปไว้
เข้าใจเปล่ามันก็เก็บเอาไว้แต่ลองไปคบกับเธอนานๆเดี๋ยวมันก็
ค่ะ อ่
หลุดแอป
หลุด
า
ออกมาอื
เออ
แหม
ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าจะหาเนี่ยนะครับคุณผู้หญิงนะครับบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะหาแฟนเนี่ยก็คือขอให้เลือกคบกันดูใจกันไปนานๆ
ม อืม
อย่าอย่าแบบว่าเออชั่วครู่ชั่วคราวคบกันเพราะว่าของนี้คือ
อ่า
มันฝืนกันได้
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ต้องดูกันยาวๆ
ดูกันยาวๆดู
ไอ้ที่
ค่ะ
ไปเลย
เฟกเฟกกันไว้ดูสักกี่ปีมันจะใช่ไหมหลุดเฟ
ใช่ครับ
อืม
กเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆพยายามเลือกผู้ชายที่แบบว่าเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด
ค่ะ
เหมือนอย่างคุณ
ใช่
นี่คือพูดเข้าตัวเองหรือเปล่า
ตลกก็ตลกจะตลกบริโภคก็ตลกบริโภคเข้าไป
กินเก่งก็กินเก่งไม่ต้องรักษา
อ้า
ไม่ไม่อาย
ภาพ
แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานล่ะ
<chuckles>
ผมคิดว่ามันมันขึ้นอยู่กับความพร้อม
อืม
พอเถอะสร้างภาพพอแล้ว
นะ
อ่า
แต่จริงๆแล้ว
จริงๆมัวแต่เปลี่ยนค่ะ
โอ๊
มัวแต่เปลี่ยนเลือกไม่
<laughs> บ้
ย
ได้สักที
า
ใช่ไหม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เออไอ้เนี่ยพอละฉันฟังคำตอบน้องหญิงฉันเข้าใจละอ้าวน้องหญิงล่ะ
ไม่ใช่
<chuckles> ค่ะ
มีแบบคิดไว้มาว่าเอ้ยเราจะเจอคนนี้เราจะคิดเรื่องครอบครัวเมื่อไหร่
ไม่ค่อยคิดนะคะหญิงไม่ค่อยก็จะมีคิดบ้างว่าแบบถ้าอยากแต่งน่าจะสักยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดมันเหมือนชีวิตเราเราไม่เคยเจอแบบอะไรที่โอ้โหแบบรักเหลือเกินอยากแต่งงานไม่เคยคิดไม่ไม่ไม่
อืมอืม อืมอืมอืม
คืออย่างนี้ดีกว่าฮะคือบ้านผมเนี่ยเอานี้เอาแบบเป็นการเป็นงานเป็นเรื่องจริงที่แบบ
รู้สึกเลย
ที่ผ่านมาพูดเล่นตลอด
ว่าต้องอธิบาย ไม่ใช่
เออ
คืออย่างบ้านผมเนี่ยมันมีพื้นฐานของความรัก
อืม
ค่ะ
ถูกไหมฮะพ่อแม่รักกัน
อ่าอ่าอ่า
พ่อแม่รักกันแต่งงานกันแล้วก็มีลูกที่เกิดจากความรักถูกไหมฮะเลี้ยงดูมาด้วยความรัก
ค่ะ เออ จ้ะ
พวกเราจะอยู่ในในความรักเรารู้สึกว่ามันเต็ม
อืม
ค่ะ
พอเรามาคบคนนี้คนนี้คนนี้
อืม
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน
ถ้าไม่ดีก็คบทำไม
เออในเมื่อบ้านเราให้ได้มากเขา
เออประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ซะขนาดนี้
ใช่ครับ
ใช
แล้ว
ถูกไห่มฮะไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังด้วย
เออ อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วอย่างนี้ที่บ้านครอบครัวมีส่วนดูในเรื่องของการคู่คู่ครองอะไรอย่างนี้ไหมดูไหมว่าเอ้ยคนนี้ยังดีเอ้ยคนนี้ชอบไม่ชอบมีอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันดูไหม
ก็คือเหมือนกับว่าเขาให้เคารพในการตัดสินใจของเรา แล้วเขาก็จะดูอยู่ห่างๆว่าแบบเออคนนี้ดีหรือไม่ดียังไง แต่จะไม่มาบอกว่าเอ้ยคนนี้ไม่ดีเขาจะไม่พูดตรงๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะเหมือนแบบแนะเหมือนแบบเชิงเชิงถามถามบ่นบ่นๆนิดนึง
อ่า อ่า
อืม
เออคนนี้ก็แปลกๆ
อ่า
คือไม่พูดตรงๆหรอกฮะแต่ว่าเวลาอยู่กันเองเวลาหญิงไม่อยู่นี่ด่ากันชิบ
นะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เมากันเลยใช่ไหมคือ
เป๋งเลยครับ ครับผม
ใช
ใครออกไปนอ่กบ้านคนหนึ่งเอาเว้ย
เอาแล้ว
เอาเลย
ทำไมแฟนมันอย่างนี้เว้ย
อ่า ใช่
มันไม่ใช่แฟนหญิงแม่งไอ้นี่แม่งดูดิ
เออ เออ
วิจารณ์ตั้งแต่หัวจดเท้า
อ่า
เออ
ค่ะ
ประมาณอย่างเงี้ยฮะ
เป็นอย่างนั้นวันนี้ก็ได้รู้แล้วนะ
ใช่
ครับ
อ๋อไม่ค่ะเพราะเป็นเหมือนกัน
ขยับเฮ้ย อ่ะ คือคุณออกนอกบ้านมีจันนี่แฟนพี่
เออ
อ่า
กุ้งเว้ย เอ๊ะเมาเหมือน
ค่ะ
อ่า
กัน
ใช
อย่างเงี้ยฮะ
นะส
่
ประมาณนี้
นุกสนานเฮฮา
ครับผม
ในวันนี้เนี่ยคุณคิดว่าอย่างที่เราดูเนี่ยเรารู้เลยว่าครอบครัวมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้หล่อหลอมให้คุณเป็นอย่างนี้
ใช่ฮะ
ครอบครัวคุณเคยผ่านมรสุมชีวิตมาในช่วงหนึ่งตอนนั้นในครอบครัวได้ได้ฝ่าฟันอุปสรรค
ครับผม
ตอนตอนนั้นยังไงอะคะ
อืม จริงๆแล้วผมว่า ในเรื่องของอุปสรรคของชีวิตเนี่ยผมเชื่อว่าทุกครอบครัวมีอยู่ละ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเป็นไปในรูปแบบไหนในการแสดงออกแบบไหนมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว อย่างที่ผมบอกสิ่งที่สำคัญที่สุด คืออยู่กันด้วยความรัก
อืม
เพราะเหมือนกับว่าเหมือนแบบพวกเราเนี่ยทุกคนก็ รู้อยู่แล้วว่าหน้าที่ของเราคือเราต้องรับผิดชอบเราต้องแบบฟันฝ่าไปให้ได้เราจะไม่มีการมาโทษกันว่าแบบทำไมเพราะป๊าป๊าทำอย่างนี้เพราะมาม่าเป็นแบบนี้เราจะไม่มานั่งโทษไงคะแล้วก็เขาก็ไม่เคยต้องเอ่ยปากว่าแบบ
อืมอืม อืม อืม
ต้องรับผิดชอบนะต้องเอาเงินมาให้ต้องอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เรารู้ด้วยตัวของเราเอง
ค่ะ ใช่มันเหมือนเรารู้ด้วยตัวเอง
ใช่
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าความรักดีกว่าครับความรักในครอบครัวเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ประมาณอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็น
อืม
ทุกๆอย่างของคำตอบเองไม่ว่าจะเกิดเคสไหนขึ้นมานะครับไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายถ้ายังไงเรามีความรักมีความเชื่อมั่น
อืม
ในเรื่องของความรักในครอบครัวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านไปเองฮะ
ก็ฝ่าฟันไปได้เมื่อคุณพูดอย่างนี้แล้วก็มีอีกนะ
ครับผม อืม
มีคนที่เขามีความรู้สึก ไม่รู้ว่าเหมือนกับหรือต่างกับคุณยังไงนะอยากจะบอกคุณสองคนเหมือนกัน
นะครับ
เอาอีกแล้ว
อ้าวชมค่ะ
ไปอีกแล้ว
ค่ะคุณแม่
อ๋อโอเค
อ้าว
ภูมิใจมากคือลูกของมาม่านี่นะคือ ลูกกตัญญูช่วงที่ครอบครัวของเราพังโรงงานใหญ่ที่ปีเก้าเจ็ดนะคนเจอมาลูกสงมาเอ่อ
มา
เจออุปสรรคเอ่อ
มรสุม
มาละสม
เงินลอยตัวใช่ไหม อ่าทีนี้ลูกก็เอ่อกุ้งกับน้องหญิงก็มาช่วยชีวิตสู้เอ่อไม่ท้อถอยเลยก็ช่วยครอบครัวให้ฟื้นขึ้นมาค่ะเอ่อคุณแม่อยากให้เอ่อกุ้งกับน้องหญิงใช่ไหมให้ดูแล
อืม
มันจีน
สุขภาพให้ดีๆหน่อยใช่ไหมเสร็จแล้วก็เอ่อเอ่อ
อืม
ไม่แก่เลยนะ
ขับรถ บางทีขับรถนะต้องระวังหน่อยแค่นั้นค่ะ
ขับรถขับรถ
เรื่องคู่ครองนะหมาม่าคิดว่านี่ทุกอย่างนะคือไปตามดวงอ่ะ คนไหนคือคนไหนคนไหนนะคือเขามี ลิขิต
ฟ้าลิขิต
ลิขิตชีวิตคู่ครองอะไร
<laughs> มาม่าเขาชอบพูด
มาม่าคิดว่าเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
อื
อืมใช่เขา
อ่า
มอาจารย์
จะพูดอย่างนี้ตลอดเลย
ถูกแล้วครับ
อืม
ก็ทุกวันนี้พวกผมก็มีความเชื่อกันว่าอย่างนี้
แหมวันนี้เราเห็นแล้วเป็นความรักความผูกพันในครอบครัวเขาบอกแล้วไม่ว่าจะมีอุปสรรคไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความรักตัวเดียวเลยที่จะช่วยให้ปัญหานั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีวันนี้
ใช่ครับ ครับผม
ชูรักชูรสรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะที่ทั้งสองคนได้มาถ่ายทอดนะคะเรื่องราวความรักความผูกพันแล้วก็ความอุ่นในครอบครัววันนี้ให้ได้กระจายส่งถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับผม
ค่
กุ้งและคุณหญิง
ได้ครับ
ะ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ